Passive ได้จริงไหม ก็เหมือนกับเครือข่ายอื่นๆ ผมว่าใครหลายๆคนนะครับ ก็จะเจอกับคำถามนี้ แต่ในแผนธุรกิจทั่วไป ในแผนธุรกิจสมัยก่อนนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยทีเดียว เราไปชวน A มา A คือเพื่อนเรา เราไปชวน B มา B เป็นเพื่อนเรา ไม่สามารถวางต่อใครได้ ต้องมาชวนติดเนี่ยรอบตัวเป็น C เป็น D ตื่นเต้นตรงที่ว่าถ้าเกิดวันนี้ A อยู่บางซื่อ B อยู่บางแค C นะครับ อยู่ลาดกระบังนะครับ ส่วน D เนี่ยอยู่ชลบุรี ถ้า A กับ D ชลบุรีกับบางซื่อนะครับ อยากให้เราไปช่วยเราทำยังไงดีครับ เราไม่สามารถแยกร่างได้ เพราะว่าวันนี้ถ้าเกิดทั้งสี่คนเนี่ยให้เราไปช่วยนะครับ เราอาจจะช่วยได้ไม่ทุกคนจริงไหมครับ และที่สำคัญถ้าเกิด B นะครับมีลูกขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น บี หนึ่ง กับ บี สอง เราคงช่วยเหลือได้ไม่หมด เพราะวันนี้เราก็ต้องไปช่วยด้านอื่นๆด้วย นี่แหละมันคือแผนนะครับในสมัยก่อน ไฮไลท์เนี่ยเราข้อดีนะครับของ Legacy คืออะไร Legacy นะครับมีแผนธุรกิจเนี่ยเป็นแบบสองสายงาน ทำไมถึงสองสายงานด้วย เพราะมันเป็นแผนที่ดูแลง่าย วันนี้เรามี A A มี B มี C มี D เรามาวางต่อกันอย่างนี้นะครับ เขาเรียกว่าเป็นการวางต่อแบบเสียบลูกชิ้น วันนี้โชคดีมากๆ ถ้าเกิดเราวาง A ลงมานะครับ สมมติ A นะครับไปชวนเพื่อนได้คือ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง ยกตัวอย่างง่ายๆ วันนี้ A นะครับเอา เอ หนึ่ง มาวางใต้ B พวกเราคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับ B จะรู้สึกดีใจมากๆ ที่ A เนี่ยมาช่วยเขานะครับในการมีทีม B เนี่ยจะรู้สึกว่ามีทีมขึ้นมา เพราะมี เอ หนึ่ง เนี่ยมาอยู่ใต้เขา และ เอ หนึ่ง เนี่ยก็จะรู้สึกดี เพราะเขาเนี่ยไม่ได้มีแค่ A ที่ในการดูแล แต่เขาเนี่ยมีทั้งเรา มีทั้ง A มีทั้ง B ที่เขาเนี่ยช่วยดูแล เอ หนึ่ง ด้วย เมื่อเป็นอย่างนี้นะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย วันหนึ่งถ้าเกิดเราเกษียณหรือเราไม่อยู่ จะทำให้เกิดอะไรขึ้นครับ อย่างน้อยๆนะครับ เอ หนึ่ง เนี่ยก็จะมี A แล้วก็ B เนี่ยคอยช่วยดูแลอยู่ เพราะแต่ละคนจะมีความฝันไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะเกษียณที่มีรายได้หลักแสน บางคนอาจจะเกษียณนะครับที่มีรายได้หลักล้านก็ได้ วันนี้นะครับ A กับ B เนี่ยก็จะมีความฝันของตัวเอง และ เอ หนึ่ง เนี่ยก็โชคดีนะครับที่มี A กับ B ช่วยดูแล วันนี้นะครับข้อดีของธุรกิจนี้ของแผนนี้นะครับสองสายงานมันดูแลง่าย และที่สำคัญสามารถอยู่ได้ เพราะเราเนี่ยช่วยกันเป็นทีม